สวัสดีครับ ชื่อปาล์มนะครับผมประวิทย์นินจุลกะนะครับ เป็นนักร้องนำวงชื่อว่า Instinct นะครับผม เพลงเพราะมากครับ <laughs> จริงๆ นอกจากจะร้องเพลงแล้วเราจบ art มาโดยตรงนะครับ จากที่มหาลัยมศวประสานมิตรนะครับผม งานเราค่อนข้างจะเป็นแบบมีความเป็นญี่ปุ่น เราไปอยู่ญี่ปุ่นมาตอนประมาณ 8 ขวบพอดีครับ ตอนแรกจะเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์หมดเลย เป็นเรื่องแบบผู้ชายบ้ากาม โดยใช้ชื่อว่า Mr. Sex Man มาก่อน ไปเรื่อยๆเราก็เริ่มเบื่อ แล้วก็เริ่มมาทำงานเกี่ยวกับสังคมสยามเรนเจอร์เกี่ยวกับตำรวจไทย สักพักเราทำเรื่องตำรวจไปจบไปสักพักแล้วมาเปลี่ยนเรื่องเพราะว่าเริ่มเบื่อแล้ว เริ่มมีความคิดว่าทำเรื่องเกี่ยวกับความตายดีกว่า เพราะว่า ตอนนั้นตัวเองก็อายุว่าประมาณจะ 40 แล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นนะครับ แล้วก็เริ่มคิดถึงบั้นปลายชีวิตว่าแบบเราจะตายยังไงอะไรเงี้ย เราจะเป็นคนคิดเรื่องนี้นอยตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็เลย ตัดสินใจทำงานอาร์ตเรื่องตายดีกว่า มันก็จะมีทั้งหมด 5 เรื่อง เหมือนเราทำหนัง 5 เรื่องครับ บางเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับซีเรียส บางเรื่องก็จะตลกโปกฮา บางเรื่องก็จะแบบ conceptual อะไรเงี้ย ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเรื่องของ Death of Bob หนึ่งใน 5 เรื่องที่เราเลือกทำซึ่งที่มาของเรื่อง Death of Bob เนี่ยมาเริ่มจาก ความคิดที่ว่า คือถ้าคนเรามันตายได้หลาย ๆ ครั้งอ่ะ มันน่าจะแบบ มันคงไม่กลัวตายเนอะอะไรเงี้ย เราก็เลยตั้ง character ตัวเนี้ยชื่อขึ้นมาชื่อบ๊อบ ซึ่งมันมาตอนที่โควิดมาพอดี เราก็เลยผูก character ของบ๊อบเนี่ยให้มันเข้ากับสถานการณ์โควิดพอดี คือเราสร้างเรื่องขึ้นมาว่าบ๊อบมันเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็น salary man อ่ะ พนักงานบริษัททั่วไป แล้วก็วันหนึ่งเป็นโควิดตาย แล้ว อยู่ๆมันก็ฟื้นขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ ไม่สามารถตายได้ คือตายแล้วจะฟื้นตายแล้วจะฟื้นตายแล้วจะฟื้นอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่มันเป็นคนกลัวตาย มันก็จะมีความคิดเกรียนๆขึ้นมาว่า เอ้ย ถ้าแบบ ถ้าเราแก้ปัญหาความกลัวตายของเราได้ ก็คงจะดีนะ แล้วมันก็ เชื่อในคำสอนของพระศาสนาพุทธว่าจงระลึกถึงความตายทุกลมหายใจอะไรอย่างเงี้ย บ๊อบมันก็เลยบอกว่าโอเค งั้นกูจะระลึกถึงความตายทุกลมหายใจโดยการแบบ มันก็จะฆ่าตัวตายทุกวันทุกวันทุกวันให้มันแบบให้มันหายกลัวตายอะไรเงี้ย แล้ววิธีฆ่าตัวตายของมันนะ มันจะค่อยๆ up skill ไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ตอนแรกก็จะโดดตึกก่อน ให้รถชนบ้าง ให้รถไฟชนบ้างอะไรเงี้ย หลังๆมามันจะเริ่ม advance มันจะเป็นแบบไป อบไก่อย่างเงี้ย แล้วก็เผาตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ย เอา ไดร์เป่าผมช็อตตัวเองในห้องน้ำหรือให้ปลาไหลไฟฟ้าช็อตอะไรเงี้ย มันจะมีวิธีแบบตายที่แบบ พิสดารของมันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมันเป็นที่มาของงานที่ชื่อว่า 100 Ways to Die นะครับ ก็100วิถีตายของบ๊อบอะไรเงี้ย แต่บ๊อบมันคือถอดความคิดของเรามา คือมันบ๊อบมันคือตัวเราเลย เราคิดว่าถ้าเราเป็นอย่างบ๊อบได้เราก็คงจะทำอะไรแบบ อย่างนั้นบ้างอยู่เหมือนกันอะไร ได้โอกาสมาเนี่ยมาร่วมงาน ครั้งแรกที่เป็นศิลปิน ระดับ ซุปตาเกาหลีนะครับผมกับพี่ยุนโมนะครับในงาน <laughs> มันจุงแบร์นะครับผมสาเหตุที่เราใช้ชื่อว่ามันจุงแบร์เนี่ยเพราะว่า จริงๆในงานของผมเนี่ยเราจะมีหมีอยู่ในงานบางทีบ๊อบมันก็จะถอดหัวตัวเองเล่นแล้วก็เอาหัวหมีมาใส่แบบ มันจะหาวิธีตายของมันไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะมีอยู่ใน prop อยู่ในงานนู้นบ้างนี้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ยุนโมก็เป็นงาน หมีไปพอดี Cynical Bear ใช่ไหมก็อยู่ด้วยกันอย่างพี่ยุนโมเนี่ยก็ทำงานเกี่ยวกับชีวิตใช่ไหมชีวิตของผมอะทำเรื่องตายมีความรู้สึกว่าเราทั้งคู่อะเราเอาเรื่องที่มันเครียดอะ มาทำให้มัน ดูง่าย ไม่เครียดอะไรเงี้ยอันนี้เราคิดว่าเรามีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่ามันจุงแบร์นะครับให้มันล้อเลียนชื่อภาษาเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้คำว่าแบร์เป็นตัวเชื่อมระหว่างงานเรางานนี้จริงๆก็ อยากให้คนมาดูแบบไม่ต้องคิดอะไรมากคอนเซปต์เราเป็นอย่างนี้หมดเลยทุกรูปเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบปรัชญายิ่งใหญ่หรือแบบว่าอะไรเงี้ยแค่อยากให้ทุกคนมาดูงานของเราแล้วก็เป็นไปตามชื่องานว่ามัน จุงแบร์คือแบบมาแล้วก็สนุกเอ้ยมาสนุกกันดูงานกินเหล้าเอ้ยชอบไหมดีเอ้ยสนุกจังเลย พอนี่คือเป้าหมายของงานเราก็เดี๋ยวเจอกันวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะครับที่ JWD Art Space นะครับผมเจอกันครับ ขอบคุณครับ